วันที่ สิบสาม เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการมาศพล ประทุมแพงและคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านวังยาว วิทยายนได้ต้อนรับคณะกรรมการการประเมินรางวัลใน IQA Award รอบเชิงประจักษ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยนายสกุลแก้วพิกุลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม ประธานกรรมการ สอง นายกฤติพงศ์ สัตพันธ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต สาม รองประธาน สาม นายกฤติพงษ์ผลสว่าง ผอ.กลุ่มนิเทศกรรมการ สี่ นายชัยอาการวัง ศึกษานิเทศกรรมการ ห้า นายศักดิ์สิทธิ์ สีหลวงเพชร ศึกษานิเทศกรรมการ หก นางวิไลพรบุตรภักดี ศึกษานิเทศกรรมการ เจ็ด นางสาวอุษณีย์ดวงพรม ศึกษานิเทศกรรมการและเลขานุการ
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัล IQA Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เคารพทุกท่าน ในนามคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ และขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายมาศพล ประทุมแพง ได้กล่าวต้อนรับและแนะนำบุคลากรที่มาร่วมต้อนรับในวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านสกุลแก้วพิกุลผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสามท่านคณะกรรมการ ประเมิน
ให้ความขยันให้มี ผู้ฟังเอ๋ย ไผว่าบ้านวังยางแล้งให้จูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง ต้นอ้อยงามสวยรวย ต้นกล้วยงามใส่ลาย มันสิแล้งได้จั่งใด หนูชื่อเด็กหญิงชนัญธิดา ชนะมาน ชื่อเล่นชื่อว่าน้องไข่มุกจ้า กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านวังยาววิทยายน ผู้อำนวยการชื่อว่านายมาศพล ประทุมแพงจ้า ขอขอบคุณจ้า Good morning, ladies and gentlemen. My name is Natisha Donkanha. My nickname is Sam. I am in ประถม five. My director name is Mister Masapon Patumpeng. In this semester, there are eighteen teachers, two hundred and fifty-one students. Welcome to บ้านวังยาววิทยายน School.
大家好，我叫วิไลพร เหล่าพัฒสาร，我的小名是ยียา欢迎谢谢。ลำดับต่อไปขอเชิญชมวิดีทัศน์นำเสนอผลงานของโรงเรียน ขอกราบเรียนเชิญค่ะ